การไหว้หรือการทักทายกัน เป็นธรรมเนียมประเพณีตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ถ้าเป็นชาติตะวันตกก็ผู้ชายก็สวัสดีครับ มีการจับไม้จับมือหอมแก้มซ้ายขวา แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ถอนสายบัว แต่ถ้าเป็นแถวบ้านเราอย่างเช่น ผู้ชายนะ สวัสดีครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิง สวัสดีค่ะ แต่ถ้าเป็นข้างบ้านอย่างเหมน โคตรมันเลย แล้วก็ฮากิ้งด้วย มันตลกยังไง เวลาไหว้นะ ทางฝั่งข้างบ้านอย่างเหมนเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เวลาไหว้ก็มีการกระโดดดาบด้วยจึ๊บจึ๊บ ไม่ใช่แค่ไหว้อย่างเดียวนะ ก็มีการฟ้อนต้อนรับด้วย แนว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 นะแนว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 แต่นะแนวแนวแนว มันก็รำเป็นแค่ท่าสองท่ามือละโคตรแข็ง แต่ถ้าเป็นนาฏศิลป์ของไทยการฟ้อนรำแนวแนวแนวนะแนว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 นะแนวนะแนวนะแนวแนวนะแนวแนวนะแนวแนวแนวนะแนวแนวแนวมือไม้อ่อนอ่อนเออผู้ฟังละว่าจะเป็นหมอลำลำลำเตยลำลำเตยไผสิว่าผมบากกระสร้างพ่อแม่มั่นเพราะว่าผมมวนอยู่ผู้เดียว